บทสวดมนต์แต่ละมื้อเนี่ย แต่ละหม่องเฮาไปแต่ละสถานที่ มันบ่แม่นแค่ เฮาบ่แม่นแค่เฮาไปหากินเพื่อความว่าให้เฮาร้องเฮาลำให้ดีให้เด่นซื่อๆเด้เฮาไปเฮาจะว่าไปเหยียบไปย่างถูกหม่องใดแหน่ถ้ามีเจ้าของมีเจ้าบ้านผ่านเมืองในคัดในบทสวดมันสิมีเฮาขออโหสิกรรมพร้อมเฮาเว้าล่วงเกินพ่อแม่พี่น้องหรือเว้าเรื่องล่วงเกินเพื่อน อยู่นำกันหากินนำกันนางเที่ยวเฮาเว้าผิดหูผิดใจกันเฮาก็ได้ขออโหสิกรรมต่อกันในบทสวดนี่เด้อ้ายก็เลยให้มาสวดมันบ่เสียเวลาหลายถึงเวลาผู้บทสวดมนต์ปุ๊บนี่ แจ้งในกลุ่มนี่ให้มาโลดวางมือสักก่อนแป๊บเดียว หาละคนเปิดอ่านอยู่ติ้งตอง ว่าน่ะ
เขียนคิวเจ้ย
เมินเสยประสาทเออวางมือสักก่อนลูกข้าวเดียวมาไหว้พระ ไหว้เอาบุญเอาบารมีนำกันเฮานับถือศาสนาพุทธพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาจั่งซี้บ่เสียเวลาหลายดอกเพราะว่ากะสวดพร้อมกัน แม่นว่าเฮาสวดบ่ได้เฮาก็ เฮาก็ ระลึกถึงแบบนบมือขึ้นด้วยความตั้งใจมันก็จะคือเขา สิได้เดินทางตลอดปลอดภัย
วันนี้ไลฟ์ผิดปกติ หัวหน้าจัด คือหัวหน้าจัด
อ้าวไฟดับ
เอา
พากันอ่านแล้วบ่บอกกัน
พอตะเบาเรื่องนี้ไฟดับระบาดนี้ ม
กันจนได้เว้าว่าเอาคันบ่เป็นใบนี่ก็ให้บอกหมู่มาสวดเลยเด้อมันบ่เป็นหยังดอกมันดีคือหยังตัวสวดมนต์
ีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริง หลายผิดปกติระบาดนี้พี่น้อง
เห็นบ่มันจังสิห่างสิมีจังสิมีกำลังเฮ็ดงาน จังสิบ่ไข้บ่หนาว
คนมอง